แรกๆก็สงสัยอะ ช่วงหน้าหนาวเขาจะไปไหน เขาต้องอยู่ที่นี่แหละ มันก็น่าจะใช่ประมาณนั้น เพราะว่าเห็นแล้วว่าเขาสามารถอยู่ใต้ดินได้แบบสบายๆ เห็นที่สวนผักหลังบ้าน เห็นกับตาเลย <laughs> เห็นแต่ก้นแบบนี้แหละ เห็นแต่ก้นหัวอยู่ในดิน ขุดรูอยู่นี่เอง ก็ว่าอยู่หน้าหนาวหายไปไหนกัน หิมะเยอะๆแถวนี้ทำไมอยู่ได้ เพราะด้วยการชะนี้นี่เอง เขาอาจจะมีระบบ อ่า เขาเอิ้นหยังนะ ช่วงซัมเมอร์ ช่วงที่บ่มีหิมะก็พากันกิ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 น กินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กินเพื่อสะสม ระบบการย่อยก็ย่อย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  อ่า กินเข้าทางปากออกทางตูด ประมาณนี้เลย กินเข้าไปสะสมเสบียงอาหารไว้ในท้องในร่างกาย ฮอดหน้าหนาวบ่ต้องกิน นอนอย่างเดียว น่าจะใช่ อาจจะคล้ายๆหมี เพราะว่าหมีช่วงหน้าหนาวก็จำศีลไม่ออกหากิน น่าจะคล้ายๆกัน บทสรุปก็น่าจะปะ จะประมาณนี้ เดาค่ะ เดา เดาเนาะ ว่าช่วงหน้าหนาวหิมะเยอะๆแถวเนี้ย หิมะเป็นเม็ดเลยนะ เขาไปอยู่ไหน พอถึงหน้าร้อนเขาก็โผล่มา แถมเยอะกว่าเดิมด้วย ก็เดาค่ะ อันนี้คือลงรูแล้ว เขาขุดรู บรรยากาศฝนตกก็ใช่ว่าจะชอบ เพราะว่าช่วงนี้อากาศติดลบแล้ว เขาก็เลย เริ่มจะหาที่กำบังประมาณนี้ บรรยากาศฝนตกอึมครึมมืดครึ้ม บางทีก็เจอเห็นเยอะๆ ใช่ว่าจะเสมอไป เพราะว่าอยู่ที่สภาพภูมิอากาศด้วยว่าหนาวแค่ไหนหรือว่าร้อนหรือว่าอย่างไร แต่ถ้าฝนตกนี้ก็จะเห็นเขาออกมาอยู่ นี่แหละ ลงไปแล้วหายไปแล้ว เผลอแป๊บเดียวหายไปแล้ว สรุปแล้วคือขุดรูอยู่นี่เอง